วันนี้แวะมาตอบคำถามหรืออธิบายเรื่องของ Staff Coach พัฒนาการเล่นพื้นที่แคบนะครับผมเนี่ยอันนี้นะอันนี้มันเป็นรูปกำแพงแล้วก็มีรูปฟุตบอลนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาตั้งชื่อแบบนี้นะแต่ถ้าดูจากคำอธิบายเนี่ยเขาบอกว่าความสามารถในการเล่นเกมรุกในพื้นที่แคบจะดีขึ้นเมื่อตั้งเป็นสกัดเกมบุกนะครับเฉพาะกองหน้าเท่านั้นซึ่งเงื่อนไขของโค้ชนี้นั่นก็คือต้องมาตั้งตรงนี้ครับ instruction ของนักเตะนะครับโดยเฉพาะกองหน้าเนี่ยให้เป็น ไอ เอ็น หนึ่ง นะนั่นคือการสกัดเกมบุกนั่นเองถ้าเกิดว่าเป็นการเล่นแบบปกตินะครับผมจะไม่ได้ตั้งเป็น ไอ เอ็น หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่จะใช้โค้ดนี้ได้ผมว่าต้องเป็นคนที่เล่นแบบกองหน้า ไอ เอ็น หนึ่ง อ่ะหรือไม่ก็เป็นคนที่เล่นแผนประมาณนี้นะครับผมก็คือเล่นแผนบีบนะครับผมหรือว่าเป็นแผนแท็กติกที่เอาไว้ pressing เอาไว้แบบไล่บอลเอาไว้แบบว่ากดดันฝั่งตรงข้ามอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเกมตามช่วงท้ายอะไรประมาณนี้ต้องการที่จะบีบอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแผนของผมที่ นานๆทีจะใช้นะครับผมก็เพราะว่าเหตุผลคือถ้าเกิดว่ามันเพสแล้วไม่ได้บอลก็คือหลุดนะครับผม แผนนี้นะครับแต่ว่าแนวหน้าเนี่ยมันจะแบบพร้อมใจกันเล่นเกมรับมากๆนะมันก็อาจจะเหมาะนะสำหรับคนที่แบบว่าตั้งแผนอะไรประมาณนี้ไว้นะเพื่อแก้สถานการณ์ระหว่างเกมอะไรประมาณนี้นะครับผมโค้ชนี้ก็อาจจะมีประโยชน์ในช่วงนี้แหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการเล่นปกติเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ใช้จะดีกว่านะผมรู้สึกว่าประโยชน์มันอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับผมสำหรับโค้ชพัฒนาการเล่นพื้นที่แคบซึ่งใครทราบเกี่ยวกับการใช้โค้ชพัฒนาการเล่นพื้นที่แคบก็อธิบายไว้ในใต้คอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็รู้ประมาณนี้นะว่ามันใช้ประมาณไหนนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้